สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วครั้งหนึ่งเนาะหลายท่านก็บ่น <laughs> โอดควรมา <laughs> ต้องขอโทษจริงๆค่ะ หนึ่งไม่ค่อยสบายนะคะ แล้วก็สอง ภาระกิจเยอะแยะ <laughs> นะคะทางนู้นทีทางนี้ทีเนาะ เป็นไรจารย์ติดอะไรไม่รู้ติดตา โอเคค่ะนะคะ ก็ก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนละกันนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่รู้จักอาจารย์ต่ายนะคะ อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยวกับวิชายิปซีถอดรหัส7ตัวก็ฐานลายมือโงเฮงค่ะนะคะ ก็ท่านใดที่อยากจะมีความรู้มีความ เอาไปประกอบอาชีพได้ไหมได้เหมือนกันนะคะนะ รับรองค่ะว่า เรียนไปแล้วไม่ได้เป็น เดรัจฉานวิชาไม่เป็นเปรตนะคะ <laughs> นะคะยืนยันด้วยพระไตรปิฎก <laughs> นะเอาไม่เป็นไรค่ะนะแนะแล้วก็ วิชาที่อาจารย์ต้องพูดมากๆเลยก็คือกับวิชาดาวนำโชคนะคะท่านใดอยากเรียนก็ให้เข้ามาเลยนะคะเพราะว่า จะเป็นการสอนส่วนตัวนะคะหรือจะเรียนเป็นกลุ่มก็แล้วแต่นะคะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าวิชาเนี่ยเป็นวิชาที่พลิกชีวิตของอาจารย์ได้อย่างชัดเจนจึงอยากจะนำเอาความรู้ความสามารถตรงนี้มาเผยแพร่นะคะใครอยากรู้ใครอยากเป็นก็เข้ามาเรียนนะคะ มันเป็นการรวบรวมประสบการณ์นะคะที่อาจารย์สะสมมานะคะบอกได้เลยว่ามันเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆค่ะนะคะและยิ่งพอเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะทำอะไรก็ไม่ค่อยได้เขาก็ไม่รับ <laughs> นะคะไม่ต้องถึงวัยอาจารย์ละค่ะนะคะพอเขาเข้าเลข4แล้วค่ะอันนี้เราพูดเลยค่ะนะคะว่าไปทำงานที่ไหนเขาก็ไม่รับสมัยก่อนอาจารย์ทำงานเป็นเลขานุการเนอะนะคะก็เขาไม่รับอาจารย์เลยค่ะนะคะไม่ต้อง30ไม่ต้องเลข4หรอกค่ะ30ปลายๆนะคะเขาก็ไม่รับแล้วนะคะ ย่างตั้งแต่35อัพขึ้นไปใครว่าจะเถียง <laughs> นะคะเขาไม่รับค่ะนะคะก็อาจารย์เป็นคนไม่มีความสามารถ <laughs> แล้วแต่นะคะพฤหัสกุมรับไม่มีความสามารถแล้วพฤหัสกุมรับเป็นมหาอุดด้วยรับรองค่ะว่ามีความสามารถนะคะแต่ด้วยความด้วย จ้างเด็กใหม่ดีกว่าอายุน้อยกว่าเงินเดือนน้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้มันก็เลยอาจารย์ก็เลยกลับมาคิดค่ะนะคะจะทำอาชีพอะไรเนาะที่ทำให้เราเนี่ยมี อาชีพที่ยั่งยืนอันแน่ <laughs> อาชีพที่ยั่งยืนนะคะทำให้เราเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะก็นอกจากวิชาหมอดูแล้วอาจารย์ก็มองไม่เห็นว่ามีวิชาอื่นนอกจากวิชาดาวนำโชคค่ะนะคะซึ่งบอกได้เลยนะคะเป็นศาสตร์วิชาที่อาจารย์ภาคภูมิเพราะว่าเป็นที่อาจารย์คิดค้นมาเนี่ยย่างเข้าสู่ปีที่18แล้วนะคะบอกได้เลยว่า นะคะไม่เชื่อก็ดูประวัติถอยหลังคลิปถอยหลังได้ดูได้เลยค่ะนะคะประมาณนั้น แล้วก็อีกอันนึงนะคะเลขเด็ดตาทิพย์นะคะก็ท่านใดอยากจะได้นะคะตอนนี้ค่ะอาจารย์จัดโปรโมชั่นนะคะจาก 2,999 ลดเหลือ 2,500 บาทนะคะท่านใดอยากได้ก็ขอเชิญได้เลยนะคะติดต่ออาจารย์ได้ยังไงคะที่นี่เลยค่ะหมายเลข 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ค่ะนะจ๊ะอ่ะโอเคเมาเยอะมาดูผลงานเก่ากันดีกว่ารับรองว่าโอ้โห เลยทีเดียวเลยนะคะวันนี้ก็ต้องขอแสดงความดีใจของกลุ่มของ VIP ค่ะนะคะให้50ตัวแรกเลยค่ะนะคะจัดกันเต็มเหนียวเลยเนาะประมาณนั้นถ้าเลขมันไม่เหนือกำลังจนเกินไปนะคะ ไม่มีอำนาจพลังแฝงเข้ามาร่วม <laughs> นะคะอาจารย์คิดว่าน่าจะเอาอยู่เนาะนะคะประมาณนี้อ่ะเรามาดูผลงานของเลขเด็ดตาทิพย์กันเลยค่ะนะคะ อาจารย์บอกว่าอะไรคะ5อะไร50พูดอย่างนี้จริงหรือไม่จริงค่ะนะคะไม่จริงถอยคลิปไปดูได้เลยค่ะว่าจริงไม่จริงนะคะและมั่นใจเลยว่ารอบนี้มีคนถูกเยอะด้วยค่ะแต่หลายท่านก็อดควรมาอีกค่ะอาจารย์เลขเหมือนอัน <laughs> นะคะ เนาะก็ บอกไปก่อนล่วงหน้าต้องเป็นอาทิตย์กว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะคะเนาะประมาณนั้น เนาะ ถ้าท่านไหนอ่ะ คือปัญหามันไม่ได้อยู่ว่าอาจารย์ลงช้าหรือให้ช้านะปัญหามันอยู่ที่คุณลังเลใจจะซื้อตัวไหนฟังทางนู้นทีฟังทางนี้ทีฟังนี้ที มันก็เลยไปแทงเอาวันที่หวยออกค่ะนะคะมันก็เลยช้าค่ะแล้วอั้นค่ะนะจ๊ะนะเพราะเขารู้แล้วล่ะเลขนี้ออกไงเนาะแล้วคุณก็พิลี้พิไลไงนะคะมันก็เลยทำให้คุณ ไม่ทัน <laughs> นะจ๊ะ สำหรับพ่วงเพชรนะคะรอบนี้ไม่เข้าแต่เลขเด่นนะคะคือเลข5เนาะนะคะ อ่ะโอเคนะ แต่ถ้าเป็นเลขวิ่งของพ่วงเพชรเนี่ยรับรองว่าเข้าแน่นอนนะคะสำหรับสูตรหนึ่งนะคะก็ต้องบอกว่าสูตรหนึ่งรอบนี้ไม่เข้าค่ะเหตุผลเพราะเราพูดแล้วค่ะเบิ้ลหามไม่นับเพราะอะไรคะเอาไม่อยู่นะคะเพราะอะไรสูตรหนึ่งของเราจะเป็นแนวตั้งนะคะสูตรสองจะเป็นแนวนอนเดี๋ยวคนจะงงว่าอะไรคืออะไรเนาะ ถ้าเป็นสูตรสองค่ะอาจารย์บอกว่าเด่นที่เลขอะไรคะ อ๋อไม่มี <laughs> นะคะ ถ้าสมมติว่าเรารู้ดาวเด่นมา1ตัวไปดูที่ล็อก3หวยออก377ที่สูตร2เลยค่ะรับรองเข้าแน่นอนค่ะนะจ๊ะ เนาะ สำหรับ ทักษะพารวยค่ะไม่เคยพาจนเนาะนะคะมีรอบที่แล้วนี่แหละค่ะพาจนอาจารย์ใช่ใช่เพราะว่าประวัติการไม่เคยเจอเลยเนาะก็ นาน <laughs> กว่าจะหลุดนะคะก็ ให้เขานั่งนะบางทีมันเป็นเลข เหนือกำลังอ่ะมันก็ทำอะไรไม่ได้เข้าใจไหม นะคะ เลข รัฐบาลค่ะ50เนาะแล้วก็ธคสค่ะ70กับ79ค่ะนะจ๊ะ นะ ส่วน ราศีไหนจะจับเงินล้านรอบนี้คนชมราศีเยอะมากเลยนะคะคิดว่าน่าจะรวยกันเนาะใครที่เกิดในราศีกันนะคะบอกได้เลยค่ะรวยค่ะเพราะอะไรคะอาจารย์ให้50ตรงๆค่ะก็แสดงความดีใจด้วยนะคะคงจะรวยสุขถูกอกถูกใจกันจานมันอั้นเราไม่ซื้อล่ะ <laughs> ซื้อตั้งแต่แรกๆลอตเตอรี่ก็มีขายไม่ซื้อตั้งแต่แรกๆไม่ต้องพูด <laughs> เจ็บคอ นะคะ ต่อไปค่ะเลขล่างค่ะนะคะงวดนี้ล่างออก50ค่ะเรามาสแกนดูกันนะว่า50มีหรือไม่ตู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  ตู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  นะคะ ก็ ไม่มีค่ะแสดงว่าเอาอยู่อีกแล้วนะคะดูเป็นไกด์ไลน์ดูเป็นแนวทางกันนะคะ ต่อไปค่ะเลขดับบนนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเลขดับบนเนาะเรามาคุยในส่วนของ VP กันก่อนนะคะหลายท่านสอบถามมาว่า ปฏิทินเนี่ยค่ะ แล้วมันเน้นให้เลขให้จริงไหมก็ต้องบอกว่าจริงค่ะเน้นบนเน้นล่างให้นะคะแล้วก็รอบนี้สำหรับ VIP เลยนะคะเน้นสุดๆไปเลยนะคะจากเดิมเนี่ยให้6ตัวบนจะลดเหลือ4ตัวบน4ตัวล่างให้นะคะเพื่อจะได้ มั่นใจมากขึ้นนะคะเพราะบางท่านหลายท่านบอกว่าอาจารย์ ไม่รู้มันเป็นเวรเป็นกรรมอะไรอาจารย์ให้เลขมาไม่เล่นเป็นเล่นไอตัวที่ไม่ถูก <laughs> อ้าว ไปฟังที่ไหนมาละจ๊ะ <laughs> นะก็เข้าใจ อยากลดต้นทุนอ่ะ6ตัวก็ไม่ใช่น้อยไม่เยอะนะคุณว่ามันเยอะหรอ <laughs> นะ อ่ะเป็นการช่วยเหลือแล้วกันเหลือ4ตัวไปเลยเอาจัดไปเลยนะประมาณนี้ให้เน้น4ตัวบน4ตัวล่างนะคะและรอบนี้พิเศษสำหรับกลุ่มของสมาชิกเลยนะคะก็คือว่าใครซื้อ1เส้นจะได้ VIP ของอาจารย์ต่าย5งวดนะคะถ้า3เส้นอาจารย์จัดให้ไปอีก20งวดเขาบอกว่างั้นซื้อทีละเส้นก็ได้ไม่เห็นพิเศษอะไรเลยอะอาจารย์ให้เป็น20งวดไปเลยนะคะ20งวดนะคะได้ส่วนลดอีก 50% นะคะได้ VIP สูตร1และสูตร2ใน3เส้นนะคะถ้าเส้นเดียวนะคะได้5งวดนะคะได้ส่วนลดอีก 50% ได้สูตร1ฟรี1สูตรค่ะนะคะก็จะเป็นนี่ค่ะพี่ไหมเศรษฐีนะคะทำไมมีพี่ไหมเศรษฐีเนี่ยทำไมถึงต้องโชว์อันดับแรกเลยข้อแรกค่ะนะคะมีหลายท่านยืนยันการันตีมาเลยนะคะว่า ถูกกับเลขหมายเศรษฐีมานะคะเพราะว่าเวลาสวดมนต์แล้วตัวเลขมันจะขึ้นนะคะเราก็เอาเลขเนี่ยค่ะไปเสี่ยงโชคเนาะนะคะหรือจะเป็นพี่ไทเกอร์ไอค่ะว่าด้วยเดชอำนาจบารมีและโชคลาภนะคะหรือจะเป็นพี่ หยกน้ำผึ้งปีเสียคู่หมายถึงเรื่องของความรักที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ประมาณนั้นแล้วเรื่องของการเงินหมุนเวียนนะคะหรือจะเป็นพี่หินถูกหวยค่ะบางท่านบอกว่า โอ้โหไม่เคยถูกหวยเลยเฉียดไปก็เฉียดมาเอาอันนี้ไปค่ะไปบูชาเนาะนะคะแล้วก็ตรงกลางก็ยังมีหินไพไลท์ให้ด้วยหมายถึงหินดูดซับดูดโชคลาภนะคะและปีเสียเปลี่ยนสีเนาะจะเปลี่ยนสีเมื่อมีโชคเกิดขึ้นจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูหรือสีแดงเข้มสีแดงหรือสีชมพูเนาะนะคะ มีหลายแบบหลายอย่างเลยพิมพ์คำว่าขอดูรูปเข้ามาเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรูปเข้าไปให้แล้วพิจารณาเลือกเอานะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็ที่พิเศษสุดเลยก็คือว่า3เส้นจะได้ VIP 20 งวดนะคะเป็นช่วงโปรโมชั่นตรงนี้นะคะจนถึงเมษาหลังเมษาไปแล้วก็จะปรับโปรใหม่นะคะนะโอเคเนาะ หมดยังหมดละ <laughs> แล้วก็ ช่วงเมษาค่ะก็จะมีงานบุญนะคะที่วัดเขากวดนะคะก็จะหล่อช่วงฐานชีวิตเราจะได้มีหลักฐานปึกหลักฐานมั่นคงนะคะก็เป็นฐานองค์พระพุทธรูปเนาะนะคะใครอยากร่วมบุญก็พิมพ์คำว่าขอเลขที่บัญชีบุญมาเดี๋ยวอาจารย์จะส่งเลขที่บัญชีบุญเข้าไปให้แล้วก็เอาไปเสวยบุญกันนี่นะคะโอเคต่อไปค่ะ เลขดับบนค่ะ นะคะงวดนี้ออก77ค่ะนะคะ ตุ๊ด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 นั่ 77ไม่มีแสดงว่าเอาอยู่เนาะแต่ถ้ามันออก37จันก็รวยเหมือนกันนะ <laughs> นะคะมันไม่ออกไปออกข้างหน้า นะคะต่อไปค่ะงวดนี้เลยอ่ะเดี๋ยวลืมให้โชว์ดู นะคะงวดนี้ค่ะเลขดับล่างไอ้ดับบนนะคะงวดของวันที่1มีนาคมเนาะงวดนี้อาจารย์ให้98 01 03 22 18 35นะคะ21 24 99 44 53แล้วก็43ค่ะนะคะ เนาะนะคะอ่ะแคปหน้าจอไว้นะคะ เป็นแนวทางในการลดต้นทุนเนาะ1 2 3 capture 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 อาจารย์ว่าน่าจะทันเนาะขออนุญาตวางแล้วนะ รอบนี้มีข่าวด่วนพิเศษบอกนะคะก็เนื่องจากว่า เป็นหวยสัญจร <laughs> หวยสัญจรแล้วไงอาจารย์นะคะอาจารย์กลัวเหรอก็นิดนึงค่ะเพราะว่าจากประวัติการของมันเลยนะคะของหวยสัญจร1นะคะหวยสัญจรที่ไหนพังงาค่ะนะคะ1นะคะ เบิ้ลหาม เลขเก่ากลับมาไม่เบิ้ลไม่หามเลขเก่ากลับมาค่ะดังนั้นให้ระวังมากๆเนาะ51มันออกไปแล้ว2งวดอาจออกอีกไหมไม่รู้ <laughs> นะคะก็ต้องระวังเนาะเลขให้ระวังอะค่ะเพราะว่าเลข ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยเราจะเห็นถึงเลขแปลกๆเกิดขึ้นเช่นเลขเบิ้ลเลขหามเลขเก่านะคะซึ่งหวยมันเพิ่งออกไปได้แค่เพียง4งวดเบิ้ลซัดเข้าไปกี่รอบแล้วเนี่ย3รอบตั้งแต่17มกราเนาะนะคะตั้งแต่17มกรา ก็3งวดแล้วก็เลขเก่ากลับไปเนี่ย1งวดคือ51นะคะ51เนาะ ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะนิดหนึ่งละกันเนาะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่กูเตลูมาเองเนาะให้ระวังเยอะๆนะคะบอกไม่ได้อะไรจะเกิดขึ้นนะคะโอเคเนาะวันนี้ก็ใช้เวลาเยอะละอาจจะต้อง bye bye สำหรับในวันนี้นะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงเฮงปังปังรวยรวยค่ะไม่รวยไม่เลิกนะคะแล้วพบกันใหม่กับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย